สวัสดีค่ะ ลดา นานาพันธุ์ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
วันนี้พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถาง กล้วยกล้วยไม้ดินนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกได้มาแค่ต้นเดียวเองนะเพื่อนๆ แล้วเขาก็ก็แตกออกมาเรื่อยๆค่ะ แล้วทีนี้พี่ก็เลยคิดว่าพี่จะเปลี่ยนจากกระถางแปดนิ้วให้มาใส่กระถางใหญ่ขึ้นนะคะ อืม มาดูนะคะว่าทำยังไงกันเนาะ โอเคค่ะ งั้นพี่ก็จะ ใส่ดินลงไปก่อนเลยเนาะ ใส่ดินลงไปรอง ก้นกระถางก่อนนะคะ ประมาณนี้ ใส่ไม่เยอะมาก แล้วพี่ก็จะ หยอดปุ๋ยลงไป รองก้นหลุมไว้ด้วยค่ะ อารมณ์คล้ายๆรองก้นหลุมนะทุกคน เพราะว่า พี่จะเอาน้องเขามาหย่อนลงในนี้เนาะ อืม กระถางเขาใหญ่นะเพื่อนๆ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณสิบสองนิ้วนะคะ พี่ก็เลยจะใช้ปุ๋ยซัก ประมาณ ช้อนแกงนะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่เต็มไม่พูนนะคะ อยู่อยู่ หนึ่งช้อนแกงไม่เต็มไม่พูนนะ อยู่ประมาณ จะถือว่าเลยครึ่งขึ้นมานิดนึงนะคะ เลยครึ่งช้อนแกงขึ้นมานิดนึงนะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเม็ดปุ๋ยของเรานะ แล้วพี่ก็จะใช้ดินกลบปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะ กลบให้บางๆนะคะ ไม่ต้องหนามาก คือกลบไม่ให้รากของน้องอ่ะโดนปุ๋ยโดยตรงนะคะ กลบดินให้ให้ ไม่ให้รากของ ต้นไม้ของเราอ่ะโดนปุ๋ยโดยตรงนะคะ เพราะว่าเราจะเอาน้องออกจากกระถางแล้วก็มาวางตรงนี้นะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วพี่ก็จะเอาน้องออกจากกระถาง ถ้าเราเอาน้องออกจากกระถางยากนะคะเพื่อนๆให้เรารดน้ำน้องเขาไว้ก่อนเนาะ คือถ้าดินเขาเปียกเขาจะหลุดออกจากกระถางได้ง่ายกว่าดินแห้งนะคะ เพราะว่าดินแห้งอ่ะเขาจะเกาะขอบกระถางเนาะ เราอาจจะรดน้ำน้องเขาไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนก็ได้ค่ะ เราค่อยทำการเปลี่ยนกระถางเนาะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำไว้แป๊บหนึ่งหรือว่ารดน้ำเขาทิ้งไว้ประมาณ สิบนาทีนะคะ เขาก็จะออกจากกระถางง่ายขึ้นค่ะเพื่อนๆ เราก็วางน้องเขาลงไปเลยนะ แต่นี่เขาอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ เติมดิน ให้เต็มกระถางแล้วก็มิดเบ้าดินเลยเนาะ โอเคค่ะ หลังจากที่ใส่เต็มกระถางแล้วนะคะ ให้เรากดน้องเขานิดนึงเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องแรงมากก็ได้นะคะเพื่อนๆ เอาแค่เบาๆมือนะคะ พอกดเสร็จแล้ว หลังจากนี้เราก็รดน้ำค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเนาะสำหรับการเปลี่ยนกระถาง กล้วยไม้ดินของเราค่ะเพื่อนๆ ดอกน้องเขาสวยมากเลยนะ จริงๆถ้าเขาสมบูรณ์กว่านี้เขาจะได้ดอกที่แบบว่า กำลังจะขึ้นแทงช่อใหม่ด้วยค่ะ สีสด บานสวย เราจะแตกพุ่มให้เต็มกระถางเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ